สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เช้านี้ 30 ตุลานะจ๊ะ 2567 จ้ะ วันนี้ข้าพเจ้าออนจิราขยันงาน ธรรมสัญจรกับเจ๊อรบิวตี้ ขี่รถสัญจรมาได้ห้าวัดแล้วจ้ะ ขี่มาเห็นเขาขายปลา ที่จะถูกเขาประหัตประหาร เลยไถ่ชีวิตปลามาหนึ่งถุง แต่ไม่รู้ว่ากี่ตัว จะมาปล่อยที่วัดสิริวัลบรรพตนะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า วัดสิริวัลบรรพตจ้ะ วันที่ 1 นี้ วัดสิริวัลบรรพต มีการทอดกฐินนะจ๊ะ โรงทานเยอะแยะจ้ะ ขอเชิญเพื่อนๆ พี่น้องญาติธรรมทั้งหลาย มาร่วมโมทนาบุญทอดกฐินสร้างศาลาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไปนะจ๊ะ เพิ่นว่าบุญ บุญนี่บ่มีไผปันแจก บ่ฮ้อนแหกออกได้ คือจั่งไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮามีข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม บ่ฮ้อนไปอิ่มท้อง เพิ่นนั่นแม่นบ่กิน อีแม่เอ้ย เพิ่นว่าบุญเคยสร้าง ผลาเฮาเคยได้ฮ่วม คาดจะได้ร่วมสาแล้วก็ต่าวคืน บุญเคยสร้างกองบุญฮ่วมชาติ เคยได้เก็บดอกไม้ในต้นแม่นฮ่วมก่อ อีพ่อเอ้ย อีพ่อเอ้ย นี่จ้ะเพื่อนๆ จ๋า ข้าขออวยพรให้ศรัทธาไทยผู้ทานทอด ใจใสปอดจังแก้ว อันแนวเศร้านั่นอย่ามี เจ้ามาทานมื้อนี้ ให้บุญหลั่งไหลมา ให้คือกับคงคาวารี บ่ขาดเขินแม่นวังน้ำ ให้ใสงามอย่ามีเศร้า อันบุญเทียมสู่ก้าวย่าง ให้จะสุขสืบสร้างเนาบ้านอยู่เย็น อายุยืนยาวมั่นพันปีบ่มีขาด วาสนาพี่น้องเจริญพุ่งสู่สู่คน มาปล่อยปลานำกันพี่น้อง สัพเพสัตตาเวราโหนตุ พยาโหนตุ อนีฆาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สุทินนัง วตเม ทานัง อาสวักขยวหัง นิพพานัง โหนตุ อิทังเม ญาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งสิ้นเทอญ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี แม่โพสพแม่คงคา รับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้า แม่สิริ คะแนนกลาง พ่อนุ่น คะแนนกลาง พ่อสวัสดิ์ขยันงาน เอาเด้อ ไปเกิด ออกแม่แพร่ลูก ให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อ ปลาช่อนและปลาค่อนะจ๊ะ อ่ะ ไปเด้อหล่าเด้อ เกิดชาติหน้าสันใหม่ ให้เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อหล่า นี่จ้ะ ในป่าวัดสิริวัลบรรพตนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอลาแล้ว ขอลาไปก่อน ตอนหน้าพุ้นจั่งมาพ้อพบกัน ข้อยสิอาสาค้นเอาผญามาให้ฟัง เอาจากหั้นจากนี่มาให้ได้ฟังกัน เป็นจั่งใดมื้อนี้มีดีแน่บ่น้อ ขอจงนักปราชญ์เจ้าแนะนำบ้างแน่เด้อ ข้อยผญายังหน่อยสิขอคอยแก้โตใหม่ คงสิได้พบพ้อหากบุญข้อยอยู่ยัง ติไปได้อ่อนจิรา นามซื่อขยันงานว่านั่นสกุลให้จื่อเอา เนาหนห้องทรัพย์เจริญหม่องเก่า ส่วนว่าอำเภอนั้นเสิงสางป่ามันใหญ่ โคราชบ่อนยังจังหวัดข้อยอยู่เนา กายไปไกลทางใดโปรดได้แว คงมีข้าวและน้ำ พอสิให้อยู่กินอีแม่เอ้ย